เนาะพี่น้องเนาะ เด้อค่ะเด้อ อ่าผู้ใดอยากเห็นท้องไร่ท้องนากันสิล่ะ บางคนก็คือสิติดตาว่าโอ้ยเจ้าคือมาดีแท้ไป อ่าไปติดต่อสอบถามทางพาณิชย์จังหวัดเขาก่อน บัดนี้จั่งสิเอาพวกยามาลงแล้วก็ไปอบรมแล้วพวกอาหารสัตว์คือกันเด้ค่ะต้องอบรม มันสิมาหากินหอยตามไร่นาคน เจ้าได้อยู่กับธรรมชาติ สวยงามแล้วก็อากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะตื่นขึ้นมาก็สูดเอา <laughs> สูดเอาอากาศที่กินปลาน้อยปลาหลายอยู่ในสระนี่ ลูกปลาหลาย ยายก็เลยมานั่ง เบิ่งอยู่นี่ตอนแรกๆมันมากินอยู่หั่น แต่ว่าก็ดีค่ะแต่ความทุกข์ของคนเฮามันมีทุกคนล่ะแต่เฮาบ่ได้ บางเทื่อ <laughs> แต่ว่านกมาทำลายป่าของเฮาเลี้ยงไว้แล้วนกมันมาทำลายของเฮาบัดนี้ ดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่งก็ยังว่าดีดีตรงที่มันมากินหอยบางเทื่อมันก็เล็ดลอดออกมาอยู่บางเทื่อก็ได้แต่ว่า ก็พยายามกลบเกลื่อนอ่าความรู้สึกเจ้าของนะคะพี่น้องอ่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะทุกคนเด้อค่ะเด้อ หาขุดอีปูก็บ่มี บ่มีตัว บ่มีตัวเพราะว่า อันนกมาหากินเบิดทุกคือกันทุกบ่มีเงินใช้ <laughs> เงินทองหายากซุมื้อนี้เนาะ หายากยากพี่น้องเอ้ยขายของก็ขายบ่บ่ดีค่ะ อ่านั่นบักหอยก็บ่ค่อยมีเดะ แต่ปลาพันหลายบัดนี้ ปลามันออกมาจากในสระนะคะ ในสระยายนั่นมันสิมีทั้งปลาเข็งปลาค่อน้อย มันมันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ อันมันมันมาทำลายทำลายของเฮานะ มองง่ายดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่ง มาทำลายพวกค่ะ ก็เลยมานั่งชมวิวอยู่นี่ค่ะ อยู่ไอ้ไร่นาค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง มาไล่นกเด้นี่นกลงมากินความอ่านเฮากะบ่มีมันมันหลงมันลืมค่ะมีมีมันก็ลืมค่ะสมองมันอยากตื้อแล้วค่ะ <laughs> อ่าทักทายอ่าเว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะ โอ้ยผีเสื้อก็ได้โอ้ยบรรยากาศค่ะบรรยากาศดีดีเด้อ พี่น้องเอ้ยอยากให้มา นั่งชมวิวนำกันเด้อผู้ใดก็ได้นานที่ช่วงนี้แฮ่งอ่าคนลงไร่ลงนานานๆที่เขาเจ้าจึงมาถามอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ดีหยังว่าติมันมากินบักหอยพร้อมเพราะว่าเราต้องมาขายแบบว่าอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนั้นตัวนั้นตัวนี้อิหยังซั่นล่ะประมาณนี้ล่ะ แต่ยายยายบ่ได้ไปดอกยายให้หลานไปเด้อ มานั่งชมวิวทิวทัศน์นำกัน ยายก็มักจั่งซี้ได้ยายก็ได้ <laughs> เป็นความชื่นชอบของยายเด้อมีคนหยังมาลงใส่แต่เขาบอกว่าให้ไปอบรมให้ไปสอบว่าซั่นเด้อค่ะว่า <laughs> มีการสอบเด้อพี่น้องเด้อเอาพวก เอาพวกยาเนาะต่างๆน่ะ ที่อยู่ในไร่นาเฮานั่นล่ะพวกปลาพวกหยังมันจะมาหากินค่ะ มันเป็นคือจั่งว่าคล้ายๆกับว่าพึ่งพากันเนาะอ่า พวกอาสารเคมีต่างๆหั้นนะ ที่ที่เขาเจ้าอ่าที่ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาชาวสวนเขาเจ้าเอาไป ฉีดยาพ่นไปอบรมแล้วก็ทำความเข้าใจให้แล้วก็ไปลงทะเบียนไว้ หั่นล่ะหลายอย่างอยู่เด้ค่ะสั่วสิได้เด้อ แล้วก็เลยสอบถามไปทางปุ๋ย อ่าปีนี้คือบริสุทธิ์นะคะแล้วก็จิตใจเราก็เบิกบานสดชื่นดีค่ะ แต่ถามว่าเป็นหยังบ่เป็นอยู่เด้อค่ะแต่ว่ายายทำจิตใจให้ให้ตัวเองสบายซื่อๆเพราะว่าเราต้องมาขายแบบว่าอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนั้นตัวนั้นตัวนี้อิหยังซั่นล่ะประมาณนี้ล่ะ แต่ยายยายบ่ได้ไปหรอกยายให้หลานไปที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็จิตใจเราก็เบิกบานสดชื่นดีค่ะ แต่ถามว่าเป็นหยังบ่เป็นอยู่เด้อค่ะแต่ว่ายายทำจิตใจให้ให้ตัวเองสบายซื่อๆซื้อนั่นนี่จังว่ายายทำใจไปเลยยามนี่ยามยามฝนนี่ อ่าก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นเอาพวกอ่าพืชพวกพืชพวกในผักปากห่างแล้วก็นกตัวขาวๆนะคล้ายนกกระเรียนนะคะ ขายาวๆค่ะ แล้วก็ตัวออกสีน้ำตาลค่ะพี่น้อง หันอยู่พู้เจ้าได้อยู่กับธรรมชาติ สวยงามแล้วก็อากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะตื่นขึ้นมาก็สูดเอา <laughs> สูดเอาอากาศเนาะพี่น้องเนาะ เด้อค่ะเด้อ อ่าผู้ใดอยากเห็นท้องไร่ท้องนากันสิล่ะ บางคนก็คือสิอิจฉาว่าโอ้ยเจ้าคือมาดีแท้ว่าหยังมาลงใส่แต่เขาบอกว่าให้ไปอบรมให้ไปสอบว่าซั่นเด้อค่ะว่า <laughs> มีการสอบเด้อพี่น้องเด้อเอาพวก เอาพวกยากินปลาน้อยปลาหลายอยู่ในสระนี่ ลูกปลาหลาย ยายก็เลยมานั่ง เบิ่งอยู่นี่ตอนแรกๆมันมากินอยู่หั่น แต่ว่าก็นี่นานที่ช่วงนี้แฮ่งอ่าคนลงไร่ลงนานานๆที่เขาเจ้าจึงมาถาม ซื้อนั่นนี่จังว่ายายทำใจไปเลยยามนี่ยามยามฝนนี่ อ่าก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นเอาพวกอ่าพืชพวกพืชพวกในผักได้หลายสินะ บัดนี้พอมันกินเบิดแล้วมันบ่มีเด้บัดนี้ มันบ่มียามมันสิไปหามากินมันบ่มีเด้บัดนี้กินทั้งหอยทั้งปู ยามนั้นมาพากันไปอ่านเฮากะบ่มีมันมันหลงมันลืมค่ะมีมีมันก็ลืมค่ะสมองมันอยากตื้อแล้วค่ะ <laughs> อ่าทักทายอ่าเว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะความสุข มีความสุขทางกายและก็ใจ แม่นแม่นสิมีทุกข์ก็สร้างอะนะ <laughs> ถามว่าทุกข์บ่ทุกข์อยู่เด้ค่ะทุกข์ ถามว่าทุกข์บ่ทุกข์ค่ะ มันสิมาหากินหอยตามไร่นาคน เพราะว่ายาย ให้เขาเฮ็ดต่อเสร็จนะเขาเฒ่าแล้วความคิดความหยังมาลงใส่แต่เขาบอกว่าให้ไปอบรมให้ไปสอบว่าซั่นเด้อค่ะว่า <laughs> มีการสอบเด้อพี่น้องเด้อเอาพวก เอาพวกยาเจ้าได้อยู่กับธรรมชาติ สวยงามแล้วก็อากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะตื่นขึ้นมาก็สูดเอา <laughs> สูดเอาอากาศ มันสิมาหากินหอยตามไร่นาคน อย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ดีหยังว่าติมันมากินบักหอยพร้อมซื้อนั่นนี่ยังว่า ยายทำใจไปเลยยามนี่ยามยามฝนนี่ อ่าก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นเอาพวกอ่าพืชพวกพืชพวกในผักนานที่ช่วงนี้แฮ่งอ่าคนลงไร่ลงนานานๆที่เขาเจ้าจึงมาถามพุ่นเวลาเฮาหยังมันอันตรายนะ อันตรายต่อร่างกายเฮานะคะว่าต้องพุ่นเวลาเฮาหยังมันอันตรายนะ อันตรายต่อร่างกายเฮานะคะว่าต้องไปหยังมาลงสิแต่เขาบอกว่าให้ไปอบรมให้ไปสอบซั่นเด้ค่ะว่า <laughs> มีการสอบเด้อพี่น้องเด้อเอาพวก เอาพวกยาหาขุดอีปูก็บ่มี บ่มีตัว บ่มีตัวเพราะว่า อันนกมาหากินเบิดปลาดุกค่ะหลายอยู่ เพราะว่าคนเขาเจ้ามากินข้าวเขาเจ้าว่าปลาหลายๆเด้อว่าซั่นเขาเจ้าว่า มื้อนั้นลูกเขยก็บอกอยู่ ก็เลยว่าก็เลยวาจั่งซี้ <laughs> เบิ่งนะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ เด้อค่ะเด้อ อ่าผู้ใดอยากเห็นท้องไร่ท้องนากันสิล่ะ บางคนก็คือสิอิจฉาโอ้ยเจ้าคือมาดีแท้กินปลาน้อยปลาหลายอยู่ในสระนี่ ลูกปลาหลาย ยายก็เลยมานั่ง เบิ่งอยู่นี่ตอนแรกๆมันมากินอยู่หั่น แต่ว่าก็นี่ มันมันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ อันมันมันมาทำลายทำลายของเฮานะ มองง่ายดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่ง มาทำลายบางเทื่อมันก็เล็ดลอดออกมาอยู่บางเทื่อก็ได้แต่ว่า ก็พยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกเจ้าของนะคะพี่น้องอ่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะทุกคนด้วยค่ะเด้อ นานที่ช่วงนี้แฮ่งอ่าคนลงไร่ลงนานานๆที่เขาเจ้าจึงมาถามเอาไปพ่นพวกเขาเขาเจ้านะมันเป็นสารเคมีเนาะเขาเจ้าก็บ่ให้ชาวนา อ่าเฮ็ดปานใดล่ะมันก็ต้องมีการระมัดระมัดระวังเอาเวลาเขาพ่น กิน เต็มคันแท้น้ำหนึ่งอย่างเพิ่นมีแต่กาบหอยแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งก็ยังว่า อ่ามันก็เป็นระหว่าง อ่าอย่างก็ปากห่างแล้วก็นกตัวขาวๆนะคล้ายนกกระเรียนนะคะ ขายาวๆค่ะ แล้วก็ตัวออกสีน้ำตาลค่ะพี่น้อง หันอยู่พูดเนาะต่างๆน่ะ ที่อยู่ในไหนาเขานั่นล่ะพวกป่าพวกหยังมันจะมาหากินค่ะ มันเป็นคือจังว่าคล้ายๆกับว่าพึ่งพากันเนาะ <laughs> ซื้อนั่นนี่ยังว่า ยายทำใจไปเลยยามนี่ยามยามฝนนี่ อ่าก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นเอาพวกอ่าพืชพวกพืชพวกในผักเพราะว่ายาย ให้เขาเฮ็ดต่อเสร็จนะเขาเฒ่าแล้วความคิดข่อย อ่าไปติดต่อสอบถามทางพาณิชย์จังหวัดเขาก่อน บัดนี้จึงสิเอาพวกยามาลงแล้วก็ไปอบรมแล้วพวกอาหารสัตว์คือกันเด้ค่ะต้องอบรมซื้อนั่นนี่ยังว่า ยายทำใจไปเลยยามนี่ยามยามฝนนี่ อ่าก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นเอาพวกอ่าพืชพวกพืชพวกในผักนานที่ช่วงนี้แห้งอ่าคนลงไร่ลงนานานๆที่เขาเจ้าจึงมาถามมาเลยวางสิ <laughs> เพิ่งนะพี่น้อง กินปลาน้อยปลาหลายอยู่ในสระนี่ ลูกปลาหลาย ยายก็เลยมานั่ง เบิ่งอยู่นี่ตอนแรกๆก็มากินอยู่หั่น แต่ว่าก็นี่พวกอันสัตว์ต่างๆพวกคือจังหอยสิกระดับไปได้ยังวะ บางหน้าบางหน้า เขาจะว่าบักหอยบ่มีเลยหั่นนี่ดีอย่างหนึ่งหั่นนี่แต่ว่า มันมันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ อันมันมันมาทำลายทำลายของเฮานะ มองง่ายดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่ง